สวัสดีครับก่อนสิ้นปีนะครับ ผมเล็กคนทำคลิป อ่าวันนี้ มาเที่ยว กับน้องไตเติ้ลนะครับ
ไฟดับ
ไป ไตเติ้ลจะไปเล่นอะไร
วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องเล่น
ไปเล่นไปเล่นเครื่องเล่นไป
ที่อำเภอลอง รีวิวเครื่องเล่นที่อำเภอลอง
เออไปเล่นเลย ไป ไตเติ้ลจะเล่นอะไร
น้ำ ตรงนู้น
เอาไปเล่นให้ดูหน่อยดิไปเล่นให้ดูหน่อย
เริ่มจากตรงนี้จนถึงอันสุดท้ายเลย
อ่าเล่นยังไงดูดิ เล่นยังไง อ๋อ
ทุกคนเห็นตรงนี้ไหม ตรงนี้ตรงนี้ เราต้องเอาหัวแม่เท้าวางไว้ตรงนี้แล้วก็
อ๋อเอาเท้าวางไว้แล้วก็โยกเลย
ล็อก
อ๋อ
เครื่องเล่นอันที่สอง
อ๋อนับด้วยดินับด้วยนับด้วย หนึ่งสองสามเงี้ยนับหนึ่งถึงสิบ
นี่เครื่องเล่น
เออนับหนึ่งถึงสามอ่ะ
นี่
เออเครื่องเล่นที่หนึ่ง
นี่เครื่องเล่นที่หนึ่ง
อ๋อมา มาเครื่องที่สอง
แล้ว นี่เครื่องเล่นที่สอง
อ่าเล่นยังไงเล่นยังไง
จะนั่ง แล้วก็ ปั่น
อ๋อนี่เครื่องปั่นเหรอ
เอาไว้ออกกำลังหน้าท้องแล้วก็หน้าแข้ง
อ๋อ อ่ะเล่นอะไรอีก
ต่อไปเครื่องเล่นอันที่สาม อันนี้
ดูดิ เอาเล่นยังไงเนี่ย
ก็จะมีตัวใส่
ไหนดูดิ
เราก็เอาวางไป มันจะเป็นอย่างนี้เขาเอาไว้ออกพลัง พลังกล้าม เนื้อทางขา ต่อไปเครื่องเล่นอันที่สี่ อันที่สี่เราจะปั่นแบบนี้
ยังไงนอนเลยเหรอ
มันจะออกกล้ามท้องแล้วก็
อ๋อดูดิ
กล้ามขา ต่อไปเครื่องเล่นอันที่ห้า
อ๋อเครื่องปั่น อ๋ออันที่ห้า
นี่ มันจะเล่นเหมือนเครื่องเล่นอันที่สอง
อ่าเล่นยังไงเล่นยังไง
แต่
อ๋อ
แต่อันนี้จะปั่นเร็วเอ้ยจะปั่นช้ากว่าเครื่องเล่นอันที่สอง
อืม บิดเอวด้วยสิบิดเอวด้วย บิดเอวได้ไหม ไม่ได้เลยอ๋อต้องมีอีกเครื่องหนึ่งเนาะ เอาไปไปดูอีกเครื่องดิ ดูอีกเครื่องหนึ่ง
อันนี้เครื่องเล่นอันที่หก เครื่องเล่นอันที่หกแต่พังไปแล้ว
ไหน โอ้พังแล้วเหรอ <laughs> แล้วเล่นยังไงล่ะ โอ้พังแล้ว ไม่เล่นละไม่เล่นละ ไปดูอันนี้ดีกว่า
เครื่องเล่นอันที่ ที่เจ็ดเราจะ
อ๋ออันนี้หมุนเอว หมุนเอวเนาะ
เอาไว้ออก
เอวลั่นปักลั่นปัก
แล้วก็เอาไว้ออกพลังเอ้ยก็ เอาไว้ออกกล้ามท้อง
อืม หมุนเอว
เครื่องเล่นอันที่ แปด มันจะเล่นเหมือนเครื่องเล่นอันที่หนึ่งแต่มันจะไม่มีที่
อ๋อ
วางเท้าเหมือนอันที่หนึ่ง
อ๋อไหนดูดิ
นี่
อืม
ต่อไปเครื่องเล่นอันที่ เก้า
เก้าแล้วเหรอ
อันนี้เครื่องเล่นอันที่เก้ามันจะเล่นแบบขี่อย่างนี้
อ๋อออกกำลังออกกำลังขา
ออกกำลังขาได้พลัง
อืม
แล้วกำลัง กล้ามท้อง
อืมชอบไหมล่ะน่ะ สบายสบายเอวเลยเนาะ
แต่มันจะ
มีที่มีที่พิงด้วย
แต่มันจะปวดตรงนี้หน่อย
อืม
ถ้าเล่นไปนานๆมันก็จะชิน
อ่ะต่อไป
ไปเครื่องเล่นอันที่สิบ เราจะเอาขาวางไว้อย่างนี้แล้วก็เราก็จะพิง
อ๋อตรงนี้พิงหลังสบายเลย แล้วก็ยกเท้า
นี้มันจะออกกำลังขา
อ๋อยกยกยกขาขึ้นใช่ไหม อ๋อยกขาขึ้น
เราต้องเอาไอ้ตรงนี้ เอาไว้ตรงนี้แล้วก็เราก็ยกอย่างนี้ เอาไว้ออกพลังกล้ามขา ต่อไปเครื่องเล่นอันที่สิบเอ็ด
อ่า ไหนอยู่ไหน
อันนี้
โอ้ข้างหลังนู่นเลยเหรอ ไหนดูดิ
อันนี้มันจะเล่น เหมือนเครื่องเล่นอันที่สิบ
เครื่องนี้
แต่มันจะยาวกว่า
ปั่นอ๋อปั่นแล้วก็พิงเนาะ
เอาไว้ออกพลัง
ออกกำลัง
หน้าท้องแล้วก็
หน้าท้อง
กล้ามขา
ขา อืม
ต่อไปเครื่องเล่นอันที่สิบสอง อันนี้ มันจะออกพลังกล้ามแขน
โอ้โห ไหวมั้ยนะ
ไว้ ได้ได้ได้ เราได้นิดเดียว
อ่ะ
ต่อไปเครื่องเล่นอันที่สิบสาม
นับผิดแล้ว อ่ะ อันนี้ต่อ เล่นยังไง
มันจะเล่นแบบ
เล่นให้ดูหน่อย
แบบนี้
อ๋อ ดันเหรอ ดันแขนเหรอ
หนึ่ง
อ๋อ
ตอนแรกๆมันจะปวดแขนแต่ช่วงหลังๆมันจะเริ่มหาย
ดันแขน อ้าว
อันนี้เป็นเครื่องเล่นที่เข้ามาใหม่ในอำเภอรอง
อืม
ต่อไปของเล่น
อันไหนอีกอันไหนอีก
สิบสี่
อันไหนอีก
นี้
สุดท้ายแล้วใช่ไหม อันนี้สุดท้ายแล้วเนาะ
ไม่บอกตัว
อันนั้นเสียแล้ว อืม เสียแล้ว อ๋ออันนี้เป็นเครื่อง เครื่องวิ่งใช่ไหม วิ่ง ถือข้างบนไม่ใช่เหรอ เออ จับข้างบนอ่ะ อ๋อ นี่เป็นเครื่องวิ่ง
ตอนนี้เราก็ครบหมดแล้ว
ครบหมดแล้วเนาะ
มีแค่สองอันที่เราไม่ได้รีวิว
เสียอืม เสียไง
ก็คืออันนี้กับอันนี้ที่เราไม่ได้รีวิว
อืม เสีย มันเสียไปแล้ว
เราขอจบคลิปไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า